กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน
การเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่สามารถปฏิบัติได้หลายแบบ เช่น นอนนั่ง นั่งเหวี่ยงมือแตะปลายเท้า นอนนั่ง นอนหงายราบกับพื้น มือประสานกันไว้ที่บริเวณท้ายทอย จากนั้นยกลำตัวส่วนบนให้ขึ้นมาอยู่ในท่านั่ง
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่นะครับ เราจะไม่เคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนที่ เราจะไม่เคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์แล้ว เราจะมาเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่ ท่าแรกคือท่านั่งนอนนะครับ นั่งนอนหรือเรียกง่ายๆ คือท่าซิทอัพหน้าท้อง เหมือนที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันท่าแรกเลยนะครับ ท่านั่งนอน นอนลงไปที่พื้น มือสองมือประสานกันไว้ที่ท้ายทอยนะครับ ทีนี้ก็ลุกขึ้นเลยนะครับ จับแน่นๆเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ
2. นั่งเหวี่ยงมือแตะปลายเท้า นั่งแยกขาและกางแขนออก เหวี่ยงมือซ้ายแตะที่ปลายเท้าขวา แล้วเหวี่ยงมือขวาแตะที่ปลายเท้าซ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ท่าที่สองที่เราจะปฏิบัติคือท่านั่งเหวี่ยงมือแตะปลายเท้านะครับ ให้นักเรียนแยกเท้าออก มือซ้ายแตะเท้าขวา มือขวาแตะเท้าซ้ายนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ 10 ครั้งครับ
1 2 3 4 5 6 9 10
เป็นไงบ้างครับนักเรียนจากที่นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนเข้าใจสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องหรือเปล่าครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจสามารถปฏิบัติได้แล้ว เดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนทำอยู่ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีงานท้ายคลิปวิดีโอให้นักเรียนปฏิบัติศึกษาดูจากคลิปที่ครูได้ทำให้นะครับผม แล้วเอามาตอบคำถามท้ายคลิปนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับผม